พลับพลึงเมืองกาญนะคะ สวนมารีค่ะ วันนี้บานบานเต็มที่ก็เลยเอามาให้ชมอีกนะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าว่าท่านไหนจะรับหัวแม่นะตอนนี้ มีจำนวนจำกัดนะคะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะมีไม่เท่าไหร่แล้วนะคะ มีจำนวนจำกัดแล้วนะตอนนี้นะคะ และดอกหอมมากนะคะ ดอกหอมมาก วันนี้ก็มาขุดอีกนะคะ มาขุดตามออเดอร์นะคะ ขุดตามออเดอร์ แล้วมีจำนวนไม่มากแล้วนะคะ ก็น่าจะมีได้อยู่ประมาณสามหัว หัวแม่นะคะ แต่หัวลูกก็พอมีอยู่นะคะ ค่ะ และดอกหอมมาก หอมชื่นใจนะคะ ก็ต้นไม่ใหญ่นะคะ อันนี้เขาขึ้นตอนตอนที่ฝนมาใหม่นะคะ เขาขึ้นตอนฝนมาใหม่ โอ้หอมกระจายเลย ตอนฝนมาใหม่ ตอนที่ไม่มีฝนก็จะละใบไปทั้งหมด แต่เหลือเหลือแต่โคนต้นนะคะ เหลือแต่โคนต้นนะคะค่ะ วันนี้ก็มาขุดอีกนะ สวยมาก แล้วก็หอมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย